สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลครับเรียกได้ว่าฮือฮามากๆนะครับสำหรับวันนี้ครับเพราะว่านักเตะระดับโลกเนี่ยเตรียมที่จะมาสถานเอเชียนะครับแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนด้วยครับนะฮะแล้วก็ไปลีกใหญ่ซะด้วยนะครับนั่นก็คือเคลีกนั่นเองนะครับและคนที่จะมาเนี่ยก็คือมาริโอ บาโลเตลลี่สื่อเกาหลีเนี่ยตั้งเลยนะครับบอกว่า bad boy เด็กเลวสะเทือนเคลีกเอาสินะครับเขาบอกว่าลินการ์ดคนเดียวไม่พอกระแสตอบรับดีมากก็เลยมาทาบทามมาริโอ บาโลเตลลี่แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นจริงซะด้วยนะครับและก็รวมไปถึง preview ทีมชาติชุด U20 เนี่ยในกลุ่มที่ทีมชาติไทยจะต้องไปเจอเนี่ยดูเหมือนว่าทุกทีมจะพร้อมมากๆเลยนะครับซึ่งก็ต้องมาดูนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยไหวแค่ไหนเพราะว่าเอาแค่4ทีมแล้วเดี๋ยวผมไล่เลียงให้ด้วยนะครับว่าถ้าหากว่าเข้าไปได้จะเจอหนักแค่ไหนครับทุกคนฮะเอาละครับแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครอยากตัวหอมหอมฟุ้งหอมติดหอมทนหอมนานสามารถกดในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับสบู่ในเครือของแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยคงจะต้องมาเล่ากันนะครับว่าเรื่องของการแข่งขันในฟุตบอลเอเชียถ้าลีกระดับที่บอกว่าเป็น tier หนึ่งของเอเชียเนี่ยมันก็มี J ลีกกับ K ลีกเนี่ยครับสองชาติที่มาแรงสุดๆนะครับซึ่งสำนักข่าวของเกาหลีล่าสุดตีข่าวเลยครับลินการ์ดไม่พอต้องการนักเตะอย่างมาริโอ บาโลเตลลี่ bad boy เด็กเลวเข้ามาเสริมนะครับเขาบอกว่าเป็นคนที่น่าสนใจมากๆและมีการติดต่อไปแล้วด้วยก่อนหน้านี้เกือบจะมาแล้วไงแต่ว่าล่าสุดเลยเนี่ยครับก็ไม่ได้เล่นเจนัวและน่าจะจบแล้วนะครับที่นู่นก็คงจะต้องมาเยือนเอเชียกันสักทีนะครับคราวนี้สื่อเกาหลีใต้ครับเปิดเผยเขาพร้อมอีกครั้งหนึ่งสำหรับตลาดการซื้อขายช่วงนี้นะครับทางด้านของมาโลเตลลี่เนี่ยจะยกเลิกสัญญากับเจนัวโดยข้อตกลงร่วมกันและก็จัดการเรื่องราวทั้งหมดให้เสร็จสิ้นแล้วเดินทางมาที่เกาหลีใต้มาริโอ บาโลเตลลี่ยังเปิดใจนะครับว่าอยากจะย้ายมาเกาหลีอีกด้วยจากการเปิดเผยของฟุตเมอร์คาโดเขาบอกว่าได้รับการสนใจจากหลายลีกนะไม่ใช่แค่เคลีกญี่ปุ่นออสเตรเลียอินเดียก่อนหน้านี้ก็อยากได้นะครับแต่ดูเหมือนว่าจุดหมายปลายทางของเจ้าตัวเนี่ยน่าจะไปลงที่เคลีกหรือไม่ก็เจลีกเท่านั้นเพราะว่าเขาน่าจะหลงไหลฟุตบอลทั้งสองชาตินี้นะครับบาโลเตลลี่เนี่ยเกิดในปี 90 เล่นให้อินเตอร์นะใครไม่รู้นี่บอกนี่โคตรแชมป์นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยคว้า3แชมป์มาแล้วและที่สำคัญเล่นให้กับอินเตอร์มิลานเนี่ยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยลงเล่นไป86เกมนะฮะและยิงไป28ประตูเฉพาะอินเตอร์นะแล้วก็มี15แอสซิสต์กับ25ใบเหลืองโอ้โห และที่สำคัญตอนไปเล่นแมนซิตี้เนี่ยยิงไป 30 ลูกจาก 80 เกม และแถมมาด้วยใบเหลืองอีก 22 ใบกับอีก 4 ใบแดงเอาซินะครับและยังเล่นกับเอซีมิลานนี่โอ้โหสถิติดีแต่ว่ามี 1 แดงเล่นกับนิสมี 3 แดงนะครับคือกลายเป็นลูกเทพแล้วตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่ใบแดงนะฮะโอ้แต่ว่าถ้าบาริโอ บาโลเตลลี่เนี่ยนะครับมาร่วมเคลีกจริงๆเนี่ยนะครับอาจเป็นมูลค่าสูงสุดตลอดกาลเขาบอกว่าจะแซงหน้าเจสซี่ลินการ์ดคือถ้าเคลีกเนี่ยมีทั้งลินการ์ดแล้วเจอกับบาโลอุ้ยผมบอกได้เลยครับว่าสถานทั้งโลกนะครับข่าวเป็นข่าวทั่วโลกแน่นอนนะครับแล้วเขาบอกว่าได้รับการตอบรับที่ดีเพราะลินการ์ดมาเนี่ยเริ่มเล่นดีแล้วนะครับยิงไป6ลูก3แอสซิสต์26เกมแล้วคนดูเข้ามาดูลินการ์ดเยอะด้วย 50,000 กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมไปถึงบาโลนะเขาบอกว่าถ้ามาเนี่ยคนจะต้องเข้าไปดูเยอะๆแน่นอนนะครับว่ามันจะมีเรื่องมีราวอะไรหรือเปล่านะครับอ่ะว่ากันไปนะตรงนี้เอามาอัปเดตให้ฟังว่าเฮ้ยวงการฟุตบอลเอเชียเขาก็ขยับเอาซูเปอร์สตาร์เมื่อก่อนเนี่ยมาเล่นเหมือนกันนะแม้กระทั่งจะเป็นเคลีกที่อยู่ในลีกอันดับสูงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับขณะเดียวกันครับทีมชาติกันบ้างดีกว่า preview กันหน่อยนะครับ U20 ของเราจะแข่งกันอยู่แล้วเงียบเป็นเป่าสากเลยครับล่าสุดเนี่ยทีมชาติไทยของเราก็ลงสนามฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องนะครับชนิดที่ว่าก็ตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าจะไปฟุตบอลโลกให้ได้ในรอบนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยมันน่าจะไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดนะครับเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับทีมชาติไทยชุดนี้ก็นั่นแหละฮะเรื่องของตัวผู้เล่นเรื่องของเอกสารต่างๆนานานะครับมันก็มีความผิดพลาดนะครับจนทำให้ขุมกำลังของเราเนี่ยอาจจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะกังวลบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยก็คงจะต้องพร้อมแล้วนะครับสำหรับนักเตะที่มีอยู่ส่งรายชื่อไปแล้วรอการตัดตัวเท่านั้นแล้วก็จะเข้าการแข่งขันในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยตอนนี้ก็ลงสนามฝึกซ้อมแบบโหอย่างเข้มข้นเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปที่ประเทศจีนไปแข่ง 12 กุมภาถึง 1 มีนาคมนี้นะครับแต่ของเราเนี่ยเราพอรู้ว่าเป็นประมาณไหนพูดกันไปเยอะแล้วล่าสุดเกาหลีครับจะเดินทางมาชุบตัวเมืองไทยก่อนเข้าจีนนะครับทีมชาติเขาเนี่ยที่จะเจอกับไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยนะครับจะเดินทางมาเก็บตัวที่ประเทศไทยนะครับอีชางวอนกุนซือทีมชาติเกาหลีใต้รุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเดินทางมาในช่วง 21 มกราคมถึง 5 กุมภาเพื่อเตรียมทีมในช่วงโค้งสุดท้ายซึ่งตอนนี้ได้มีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะครับ27 นักเตะก่อนจะตัดเหลือ 23 นะครับก็หูมีแต่ทีมดังๆทั้งนั้นน่ะประตูเนี่ยกงซีฮยอนจากชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับหรือว่าคังมินวูอุนซันฮุนไดกองหลังคือมีแต่ทีมดังๆรวมไปถึงนักเตะจากเคลีกอีกเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นโปฮังสตีเลอร์แดกูปูซานซูวอนนะครับและยังมี ทีมของสเปนด้วยนะเลกาเนสปาร์คซูบินนะครับขณะที่กองหน้าเนี่ยก็เอามาจากโปรตุเกสนะครับปอติโมเนเซ่คิมแทวอนนะครับโอ้โหนี่มากันเพียบนะครับนี่ยังไม่รวมญี่ปุ่นนะอ่ะญี่ปุ่นผมเล่าไปแล้วนะครับญี่ปุ่นประกาศรายชื่อออกมาเจอเรนโตะทาคาโอกะนะครับแล้วก็โซมะคันดะนะฮะคือถ้าคันจัดนี่ต้องเกานะฮะแต่นี่คันดะก่อนนะครับคือต้องบอกว่านี่คือดาวรุ่งพุ่งแรงเรนโตะเนี่ยก็รอไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเพราะว่าเซ็นสัญญากันล่วงหน้าแล้วพออายุ 18 ปุ๊บกลายเป็นนักเตะเซาท์แฮมป์ตันทันทีเลยนั่นเองนะครับส่วนซีเรียเนี่ยอุ่นเครื่องแบบไร้พ่าย4เกมติดขณะที่ไทยนี่แพ้อิรักอยู่เลยนะครับคือซีเรียเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าโหดจ๋าเขาว่างี้นะฮะทีมชาติU20 ก็ภายใต้การคุมทัพของโมฮัมหมัดคาวิดนะครับโดยผลงานอุ่นเครื่องใน2แคมป์ที่ประเทศกาตาร์และอินโดทำได้ดีมาก4เกมชนะ2เสมอ2ชนะอินเดีย 6-1 ชนะอินโด 2-0 เสมอกาตาร์ 0-0 และเสมออุซเบย์โอ้โห โอ้โหบอกได้เลยครับว่าแม่ อุจจาระขึ้นหัวกันเลยทีเดียวตอนนี้คือต้องบอกว่าทีมเขาทั้ง3ทีมค่อนข้างดีนะครับโดยโมฮัมหมัดคาวิดเนี่ยกุนซือซีเรียรุ่นนี้เขาบอกว่าทัวร์นาเมนต์กระชับมิตรที่อินโดเนี่ยเป็นแคมป์สุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันแล้วก็น่าจะต้องเพิ่มเรื่องของความกระหายการกระตือรือร้นให้กับผู้เล่นรอบสุดท้ายเป็นเรื่องปกติที่คุณต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดคุณจะเล่นได้ดีและแข่งได้ดีอย่างแข็งแกร่งที่สุดเขาก็บอกว่าเขาจะทำให้ได้แบบแฟนบอลประทับใจแล้วกันนะอยากจะให้ทุกคนสนับสนุนก็เช่นเดียวกันกับทุกทีมมาแหละใครก็ต้องทำให้ดีที่สุดในกลุ่มของเราเนี่ยเกมแรกเราเจอญี่ปุ่นนะครับลูบปากเลยนะครับไม่รู้ใครลูบปากนะครับแล้วก็เกมที่2เราเจอเกาหลีโอ้โห แหมขาขึ้นเลยนะฮะขาขึ้นมาไก่หน้าผากเหมือนกันนะฮะอันนี้กนัดสุดท้ายเราเจอซีเรียนะครับอ่ะอันนี้ก็พูดกันสนุกสนานเนาะว่ามันคงยากจริงๆแล้วก็ถึงขั้นยากมากแต่ถ้าเราเป็นแชมป์กลุ่มหรือว่ารองแชมป์กลุ่มได้เราจะเข้าไปเจอทีมอย่างอุซเบย์กับอิหร่าน โอ้โห เอาซี่เอาซี่นะฮะคือถ้าเราผ่านไปฟุตบอลโลกได้บอกได้เลยครับว่าไม่ต้องกลัวทีมไหนบนโลกนี้แล้วครับสุดเจอก็คือระดับท็อปจากเอเชียทั้งหมดนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยรุ่นนี้แล้วกันนะครับขณะที่ U17 อ่ะแถมหน่อยนะครับ U17 ล่าสุดเลยเนี่ยนะครับมาดามแป้งก็สนับสนุนเต็มที่ให้ไปหามานักเตะลูกครึ่งที่เก่งๆเนี่ยบอกเลยไปเอามาได้นะครับถ้าเก่งจริงมาได้เลยนะครับมาดามแป้งจัดการให้เองนะแบบมันน่าจะไม่มีรอยต่อตรงไหนนะครับเพราะมาดามแป้งเป็นคนคุยเองล่าสุดเลยเนี่ยก็ผ่านทางคุณอนุรุตนาคาไสยผู้จัดการทีมคุณจะเด็ดมีลาบโค้ชนะครับก็ตอนนี้ก็เตรียมทีมกันอยู่แล้วก็กะว่าจะไปเก็บตัวที่กาตาร์10 วันพร้อมทั้งอยู่ระหว่างการติดต่อหาทีมอุ่นเครื่องนะครับอยู่ที่กาตาร์แล้วก็ช่วงเดินทางเข้าซาอุด้วยนะครับเพื่อจำลองสถานการณ์การแข่งขัน นะครับเพราะว่าสภาพอากาศระบบหายใจทุกอย่างที่นั่นเนี่ยมันแตกต่างนะอยู่เหนือระดับน้ำทะเล 1,900 เมตรนะครับมาสเตอร์เจเด็ดบอกว่าขอบคุณนะครับทางสมาคมมาดามนะครับที่ติดต่อนะครับเพราะว่าถ้าให้สตาฟโค้ชติดต่อคง power ไม่พอนะฮะก็เลยต้องติดต่อนักเตะลูกครึ่งนะครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าจะนักเตะจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ดีนะครับทั้งซิวาเม็กเซสและก็ไคลอนะมาทั้งสองคนคิดว่าน่าจะทำผลงานได้ดีนะแต่ผมยังไม่เคยเห็นฟอร์มยังพูดไม่ได้แต่ก็เห็นแต่ไฮไลท์ก็ถือว่าคล่องแคล่วปราดเปรียวนะฮะส่วนจะทำได้ดีขนาดไหนต้องไปลุ้นเอาละกันนี่ก็ไม่ได้กลุ่มง่ายเลยนะครับอยู่กับซาอุเจ้าภาพอยู่กับอุซเบกิสถานอยู่กับทีมชาติจีนบอกได้เลยครับว่าหนักนะครับแต่ว่ามันมีหวังนะชุดนี้เราเตรียมตัวดีนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับโดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ